ซึ่งตอนนี้ พี่อายุ19 ปีอะ
ใช่น้องครีมกำลังจะ18ทางช่อง
คิม คิมวางเพลงไม่มั้งยังอะ
ว่างแล้ว
เร็วอ่ะจ้า
ปานกลางปานกลาง ปานกลาง
อ๋อ จังหวะเคอรี่เหรอ
มัน ไปหลบมาทุก
จังหวะไปนั่นก็บอกด้วย
จะแต่งเล่นเล่นเลย
ทำดนตรีกับพี่น้ำมัน
นั่นแหละนะ
เจอพี่ถ้าน้องทำน้องจองคิวไปเลยบอกไปเย็นเลย
ครับ
ได้เพลงแล้วเหรอ เอาว่ามีซ่อนอ๋อมีนะ เพลงแล้วเขาแต่งเสร็จแล้วเหรอ
ฮะ
เขาแต่งเพลงเสร็จแล้วเหรอ
ยังน้องแต่งเองน้องแต่งเอง
อ๋อแต่งเสร็จแล้วเหรอ
กำลังจะเซ็ตแต่ยังไม่เซ็ตดี
อืม เรียกว่าอ๋อ
ยังไม่เซ็ตดีดิ
อืม เนื้อใต้ปากกลางอะคิม
แนวแนวเดิมอ่ะพี่ต้นน่าจะเป็นแนวเดิม
ก็ได้แต่ทำดนตรีกับพี่น้ำ
แนวเดิมเลยแหละ
ถ้าอีทำมันนะจองคิวตั้งไว้ก่อน เจอพี่เล่นกับพี่เย็นนะ จองคิวตั้งไว้พอพี่น้ำบางทีก็คิวยาว
จริงเหรอ
ดนตรีอะ
ไม่สมมติว่าถ้าเราแต่งเองงั้นซึ่งแกก็เอาเราให้ใช่ไหม
อืม บอกเกว่าช่วยเขานักคิดได้ไหมคือเราก็แบบเมื่ออาบได้เขาตะคิดเนี่ยก็ได้ราคาใช่ปะ เออข้อแบบเนี้ยให้ขายช่วยเขาให้มันอะไร
เอ
โอเคก็ช่วยเธอไม่ได้พี่น้ำอะ บอกแกพี่น้ำเนี่ยแต่น้องให้แบบว่าให้อะไรแบบเนี้ยแบบช่วยเขาให้น้องอะไรแบบ บอก จะพี่ได้ไง แต่เจพีก็ทำดีกับพี่น้ำ ครีมสไตล์ใต้ต้องทำมาแก้ ทุกคนถั่วผมไม่ขึ้นเลย
เออจริง
พี่นึกว่าข้าง เจ็บปากอ่ะ
โอ้ยไปเลยละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็ดขอเป็ดเอาช่วยกูต้องเสียงขอเป็ด
จิมอะไรได้กี่วันล่ะ
อะไร
กว่าอะไรได้กี่วันล่ะ
ห้า
ฮะ
ห้า
อ๋อ ไอ้ติ้งอยู่ไหนไอ้ติ้งวันนี้
ใจยัง
ไอ้ชิงอยู่ไหนวันนี้
ใจยัง
อ้าวแม่
ไอ้ที่มันถูกแฟนไปกินรอบตามแม่นวะ
อ๋อเขาคือแฟนยังไงแต่วันแฟนเขาชื่ออะไรวะ ประมาณนึงอะ
กับเราก็ไปอ่อยอันนาอันนาเลยอะแฟนนึงนะวะ
แฟนเขาชื่อนามอะไรก่อนนั้น
มัน
แต่วันนึงอะ อยู่เนี่ยที่มันเล่งตายเอ้ยมันเล่งกลางแล้ว
มันเล่นกลางเหรอ
มันเล่งกลาง
ว่ะ
มันเล่งกลางของตองเองอะพออยู่นู่นมันเล่งตายวัน ทำเล่งกลางมันเลยก่อนจริงมันเล่งตายได้
มันแก่แดดจังเลียวปีเตอร์เนอร์เราบอยมันทำเป็นมันทำตามดุนปี
นั่นแหละ
มันทำทุกอย่างอะแต่จริงอะ
มันเกเรน่าหรือจริงมั้ย เฮ้ยแต่ทำไมพี่กี้ไวจังวะ
เออ
อ่ามาไม่ถึงที่มาไหน
ห้องพี่ขึ้นนับเวลาเหรอวะ
เออ ที่มาไหนที่อ่ะ
เฮ้ยทำไมห้องน้องไม่ขึ้นเดียว
ฮะ
ห้องน้องไม่ขึ้นเวลาเดียวทางพี่แกปกตินะ
ซึ่งในเครื่องเรียนปีไล่ได้เก10 นาทีเลยถึงไม่กอบที่มานาทีเพื่อ
เออ
เนี่ยกี่มาทันเดินดีแล้วแต่เนี่ยไป
อืม
เนี่ยเพลงนี้
พี่พูดเป็นน้อย เปิดเพลงหลับปีก็ดูดีดิ
เนี่ยกี่มันต้องทำมันดีแบบนี้
มัน
ทำมันดีปีน้ำ เคยฟังยังเพลงนี้ ไม่เคยฟังหรอก
เพลงอะไรอ่ะ
รักแรงหึงแรงอ่ะ
ฟัง
เออเพลงเนี้ย
เจ็ด ขอเสียงหน่อยดิ
เนี่ยกินน้องร้องเพลงแนวนี้
น้องนี่ไม่ได้เป็นคนดีแต่เป็นคนที่รัก
แต่เป็นคนที่รัก
ใจ น้องอาจไม่สวยไม่ใส แต่น้องก็มีสอน